คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น มิได้มีเนื้อหาตรงตามประวัติศาสตร์แต่อย่างใด ไม่สามารถอ้างอิงได้ทุกกรณี ขอใช้คำสามัญนะ มเยดูเมน โอรสองค์รองในสมเด็จพระเจ้าอลองพญาแห่งพม่า เวลาเนี้ยกำลังคิดไม่ตกเลยว่าจะจัดการยังไงดี ต่างหัวเมือง ต่างแคว้น ต่างก็แข็งข้อ โดยเฉพาะทางตอนใต้นะ พวกมอญเนี่ยกำลังแข็งเมือง ประกอบด้วยอะไรอ่ะพวกมอญ ทวาย มะริด ตะนาวศรี มอตมะ หงสาวดี ทางตอนใต้พวกนี้แหละ ชาวมอญเขาแข็งเมืองเวลาที่พม่าอ่อนแอ แต่ถ้าพม่าแข็งแรงนะ เขาก็จะอยู่นิ่งๆ ที่เป็นอย่างเงี้ย เพราะว่ามีกรุงศรีคอยให้ท้ายอยู่เบื้องหลัง ทางตอนเหนือเนี่ย เขตแดนที่ติดกับจีนยังตกลงกันไม่ได้ แถวล้านนา ล้านช้าง ล้านเชือก ฮ่องเต้เฉียนหลงเนี่ยจากราชวงศ์ชิงก็จะคอยยกทัพมาตีอยู่บ่อยๆ แพ้กลับไปทุกครั้งก็จริง แต่ทุกครั้งที่กลับมาใหม่เนี่ย กองทัพก็จะใหญ่กว่าเดิม จำนวนทหารก็จะมากกว่าเดิม แบบเนี้ยจะทำยังไง พระเชษฐาเนี่ยที่ชื่อว่าเจ้าฟ้ามังลอก ไม่ค่อยเก่งเรื่องการศึกเท่าไหร่ รบไม่เป็น ไม่มีศิลปะป้องกันตัว แล้วจะต้องสืบราชสมบัติต่อจากพระบิดาเนี่ย พระเจ้าอลองพญา จะทำยังไง ในฐานะที่เป็นน้องก็ทำอะไรไม่ได้ เจ้าฟ้ามเยดูเมนเนี่ยเกิดเมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยแปดสิบ เป็นคนที่หลงไหลในวิชาการต่อสู้มาก อาแซวุนกี้เนี่ยที่มีฉายาว่าจิ้งจอกเฒ่า รับมาเป็นศิษย์ เลี้ยงดูสั่งสอนและอบรมวิชาการต่อสู้เนี่ยจนโตเลย อายุสิบห้าเนี่ยก็สามารถติดตามพระเจ้าอลองพญาไปทำศึกได้ละ เวลาที่พระเจ้าอลองพญาเนี่ยออกไปทำศึก ก็จะพาเจ้าฟ้ามเยนูเมนไปด้วย ส่วนเจ้าฟ้ามังลอกเนี่ยก็จะให้สำเร็จราชการแทน เจ้าฟ้ามังลอกนะ ในสายตาของ เจ้าฟ้ามเยดูเมนเนี่ย ดูอ่อนแอก็จริง แต่เป็นคนที่มีความสามารถ มีความรู้ สามารถบริหารราชการได้อย่างดีเยี่ยม ถือว่าเก่งเลยล่ะ แต่เจ้าฟ้ามเยดูเมนเนี่ยมองไม่เห็น เพราะว่าออกไปทำศึกกับพ่อไง อายุสิบเจ็ด เจ้าฟ้ามเยดูเมนเนี่ยก็แข็งแกร่งจนเอาชนะพวกแม่ทัพในกองในค่ายได้ละ พอเก่งได้ขนาดนั้นน่ะ ก็เลยคิดว่าจะต้องปราบชาวมอญซะหน่อยนะ ในปีพศสองพันสามร้อย ตอนนั้นเจ้าฟ้ามเยดูเมนอายุยี่สิบ ก็สามารถปราบพวกมอญได้สำเร็จ พอเอาชนะพวกมอญได้แล้วเนี่ย ก็รู้สึกฮึกเหิม อยากจะบุกกรุงศรี ให้ท้ายชาวมอญมานานแล้วเนี่ย มันได้เวลาเอาคืนแล้วนะ แต่ถ้าจะบุกไปเลยเนี่ย มันก็ไม่เหมาะ เหมือนเราไปหาเรื่อง ส่งทหารไปตามแนวชายแดน ไปแหย่ไปยั่ว ให้เขาโจมตีกลับ ก็มี บางทีก็ส่งชาวบ้านให้ข้ามเขตแดนไปทำมาหากิน ทำสวน ทำไร่ รอให้เขาผลักดันเรากลับ เราก็จะได้มีข้ออ้าง ก็มี ทำตั้งหลายอย่าง ทำอยู่สองปี จนถึงปีพศสองพันสามร้อยสองเนี่ย มีวิธีหนึ่งนะ ได้ผล ก็คือส่งเรือประมงอ่ะ ไปหาปลาข้ามเขตน่านน้ำไป แถวแถวตะนาวศรีนั่นแหละ สมเด็จพระเจ้าเอกทัต พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรี ก็รับสั่งให้ยึดเรือเอาไว้ มันก็เข้าแผนแล้วนะ สมเด็จพระเจ้าอลองพญาก็ ร่างหนังสือขอโทษ ขอเรือคืน แต่พระเจ้าเอกทัตไม่คืนให้ ทำให้พม่ามีข้ออ้างไง พระเจ้าอลองพญาก็เลยจัดทัพเหนือใต้ ทางเหนือเนี่ยก็ให้อาภกามณีกับมังรสิริคุมกอง ทางใต้เนี่ย พระเจ้าอลองพญา เจ้าฟ้ามเยดูเมน แล้วก็จิ้งจอกเฒ่าที่เป็นอาจารย์เนี่ยอาไซวุนกี้ ก็คือโจมตีทางใต้ เหนือใต้ประกบกรุงศรี คิดว่าจะเอาชนะได้โดยง่าย เพราะว่าในอดีตอ่ะพระเจ้าบุเรงนองก็เคยเอาชนะกรุงศรีมาแล้ว ไม่น่ามีอะไรหรอก แต่เจ้าฟ้ามเยดูเมนน่ะ เขาลืมอะไรหรือเปล่า ไม่เรียกว่าลืม เรียกว่าไม่รู้ดีกว่า สมเด็จพระเจ้าเอกทัตอ่ะ อ่อนนอก แข็งใน ข้างนอกดูเป็นคนที่ไร้ความสามารถ แต่ข้างในอ่ะเชี่ยวชาญการศึกมากเลยนะ ส่งกองทัพโจมตีทั้งทางบกและทางเรือ ทางเรือมันไปช้ากว่าอยู่ละ ก็จะกลายเป็นกองหนุน ความเย่อหยิ่ง ความเชื่อมั่นในตัวเอง ความทะนงตน หรืออะไรก็แล้วแต่ ถูกกลศึกกลอุบายของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตจัดการสิ้น เรียกว่าแพ้หมดรูปก็ได้นะ พระเจ้าอลองพญาถอยทัพหนีกลับ ป่วยระหว่างทาง แล้วก็สิ้นพระชน ส่วนทหารกองอื่นๆ กระจัดกระจายคนละทิศละทาง แม้แต่เจ้าฟ้ามเยดูเมนเองอ่ะ ก็บาดเจ็บสาหัส กระเสือกกระสนหนีตาย จนต้องแอบเปลี่ยนเสื้อผ้ากับศพ ให้คนอื่นเข้าใจว่าเจ้าฟ้ามเยดูเมนน่ะสิ้นพระชนแล้ว และตัวเองก็ปลอมเป็นทหารธรรมดา ถึงตรงนี้นะ ถ้าไม่มีใครช่วยเนี่ย เจ้าฟ้ามเยดูเมนเนี่ย ตายแน่ และถ้าไม่มีเจ้าฟ้ามเยดูเมน สยามเราก็ไม่ต้องเสียกรุงครั้งที่สอง แต่ดวงไม่ถึงคาดไง มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเจอ มาช่วยเอาไว้ เจ้าฟ้ามเยดูเมนก็แค่รู้ว่ามีผู้หญิงมาช่วย แล้วก็หมดสติไป ฟื้นขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ก็เห็นทหารจากกรุงศรี ทหารจากพม่า นอนเรียงรายกันเต็มไปหมด แล้วก็ผู้หญิงที่ช่วยเอาไว้ก็คอยทำแผลให้ หุงหาอาหารให้ พอเขาเห็นว่าเจ้าฟ้ามเยดูเมนฟื้นละ เขาก็รีบมาหามาทัก นายอะชื่ออะไร เจ้าฟ้ามเยดูเมนไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นลูกชายของพระเจ้าอลองพญา เราชื่อมังระ เป็นทหารพม่าของพระเจ้าอลองพญา ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า เราชื่ออำแดงฟ้านะ สมัยนั้นน่ะ ผู้หญิงจะเรียกคำนำหน้าว่าอำแดง ส่วนผู้ชายจะเรียกคำนำหน้าว่านาย อำแดงฟ้าก็คือชื่อฟ้านั่นแหละ อำแดงฟ้าเป็นลูกกำพร้า พ่อแม่ถูกทหารพม่าฆ่าตายไปนานละ ทุกวันนี้ที่ยังอยู่ได้ก็เพราะคนในหมู่บ้านเนี่ยช่วยกันดูแล ชวนไปอยู่บ้านของตัวเองด้วยนะ แต่อำแดงฟ้าเขาไม่ไป เขาอยากอยู่บ้านเดียวกับที่พ่อแม่เคยอยู่ไง เขาก็เลยต้องอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้ อยู่กันหลายคนเลย ทหารบาดเจ็บทั้งนั้น อำแดงฟ้าก็รู้ตัวนะ ว่าตัวเองอ่ะเป็นลูกกำพร้า โตมาได้ก็เพราะคนในหมู่บ้านน่ะ ช่วยกันดูแล อำแดงฟ้าก็เลย พยายามทำตัวให้เป็นประโยชน์ แล้วมันก็ติดเป็นนิสัย จนถึงวันนี้ไง เห็นใครลำบาก เห็นใครเดือดร้อน ก็ทนไม่ได้ ทหารก็เลยเต็มบ้าน ในระหว่างที่มังระพักรักษาตัว ก็มีข่าวแว่วมาว่า พระเจ้าอลองพญาสิ้นพระชนม์แล้ว ส่วนเจ้าฟ้ามเยดูเมนก็ สวรรคตในสนามรบ กำลังเคลื่อนศพกลับสู่พม่า มเยดูเมนตัวจริง อยู่นี่ เปลี่ยนชื่อแล้วนะ ชื่อมังระ ส่วนเจ้าฟ้ามังลอกเนี่ย เมื่อทราบข่าวว่า พระเจ้าอลองพญาสิ้นพระชนม์ ก็สถาปนาตัวเองเป็นพระเจ้ามังลอก ส่วนศพของเจ้าฟ้ามเยดูเมน เมื่อมาถึงพม่าแล้วเนี่ย พระเจ้ามังลอกก็รู้เลยว่าไม่ใช่ และตัวจริงก็ยังไม่ตาย ถ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าได้อย่างนี้แสดงว่ายังอยู่ จึงได้รับสั่งให้ อาภกามณีเนี่ยออกเดินทางตามหาเลยนะ หาให้เจอว่าอยู่ไหน แต่มันก็ ไม่พ้นสายตาของจิ้งจอกเฒ่าอาไซวุนกี้ เจ้าฟ้ามเยดูเมนเนี่ย ศิษย์รักศิษย์หวงเลยนะ แล้วก็เคยมีความคิดหมายมั่นปั้นมือ อยากจะได้เป็นลูกเขยด้วยซ้ำ จะปล่อยให้ตายได้ยังไง อาแซวุนกี้ก็ออกเดินทาง ส่งลูกน้อง ตามหาเจ้าฟ้ามเยดูเมนด้วยเช่นกัน แต่เหมือนว่า connection จะดีกว่านะ อาไซวุนกี้อ่ะเจอก่อน คอยกีดกันไม่ให้คนของอาภกามณีเนี่ยมาแถวนี้ มาเจอกับเจ้าฟ้ามเยดูเมน ส่วนทหารพม่าที่อยู่กับอำแดงฟ้าก็ไม่ต้องห่วง เจ้าฟ้ามเยดูเมนกำชับเอาไว้อยู่แล้ว ทำให้อยู่ที่นั่นได้โดยไม่มีใครรู้ ในระหว่างที่พักรักษาตัว ก็พยายามคิดทบทวนว่าแพ้ได้ยังไง จนตกผลึกได้ว่า เราแพ้เพราะว่าการศึกเนี่ย ใช้กำลังอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องใช้สมองด้วย เหมือนที่สมเด็จพระเจ้าเอกทัตวางกล วางกับดักและมีการแบ่งกำลังหลายๆชั้น ถ้าเช่นนั้นแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้พระเจ้าอลองพญาเนี่ย ที่ให้เจ้าฟ้ามังลอกเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ก็มีเหตุผล เจ้าฟ้ามังลอกอาจจะปกครองบ้านเมืองได้ดีกว่าตนก็ได้ ยามบาดเจ็บก็ได้พักรักษาตัว แล้วก็ได้ทบทวนสิ่งที่ผ่านมา พลาดอะไรไปบ้าง ทหารคนอื่นๆ ทั้งทหารจากกรุงศรี แล้วก็ทหารจากพม่า เมื่อรักษาตัวจนหายแล้วอ่ะ เขาก็จะอยู่ช่วยงานอยู่สักพักหนึ่ง เพื่อตอบแทนบุญคุณ เสร็จแล้วก็จะกลับ ส่วนมังระนั่นเหรอ กลับไหม ไม่กลับจ้า มังรักอยู่ต่อ มังระหลงสาวบ้านๆไปแล้ว มังระช่วยทุกอย่างเท่าที่ตัวเองจะทำได้ พยายามหาเรื่องอยู่ต่อ ถ้ากลับไปเวลานี้ก็เหมือนกับไปแย่งบัลลังก์พี่ชาย อยู่ที่นี่ดีกว่า ส่วนอำแดงฟ้าก็ไม่ได้ว่าอะไร มีคนช่วยยังไงก็ดีกว่า วันเวลาผ่านไปเนี่ย ความสัมพันธ์ ความผูกพัน ก็ทำให้มังระกับอำแดงฟ้ามีใจต่อกัน วันเวลาผ่านไปจนถึงปี สองพันสามร้อยห้า ในที่สุดความสุขก็อยู่ได้ไม่นาน คนของอาภกามณีก็ได้มาเจอกับเจ้าฟ้ามเยดูเมน อยู่กับสาวชาวบ้านที่นี่ จึงได้รีบนำความเข้ากราบทูลพระเจ้ามังลอก พร้อมกับเสนอแนะไปด้วยว่า เจ้าฟ้ามเยดูเมนอยู่กับชาวสยาม เป็นไส้ศึกก็ได้ ก่อกบฏก็ได้ อย่างไรเสีย เรียกกลับมาอยู่ข้างกายจะปลอดภัยกว่า เจ้าฟ้ามังลอกเนี่ยก็เชื่ออาภกามณีนะ จึงมีรับสั่งให้อาภกามณีเนี่ยกะเกณฑ์ไพร่พลไปอัญเชิญเจ้าฟ้ามเยดูเมนเสด็จกลับ แต่อาภกามณีเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไง เขาก็เลยไปบอกกับทหารที่ไปรับว่า ไปพากลับมา เอาให้เอิกเกริก ทหารเมื่อได้รับคำสั่งอย่างนั้น เข้าใจว่าให้ไปจับเจ้าฟ้ามเยดูเมนกลับ ระหว่างทางไปเยี่ยงทำศึก ไล่ฆ่าทุกคนที่ขัดขวาง ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านก็ตายไปหลายคน อย่างมังระเหรอ จะทำใจได้ สุดท้ายก็ต้องปรากฏตัว และบอกกับอำแดงฟ้าว่า ตัวเองอ่ะ ชื่อจริงคือเจ้าฟ้ามเยดูเมน เป็นราชโอรสองค์รองของสมเด็จพระเจ้าอลองพระยา เวลานี้ทหารมารับแล้วจำเป็นต้องกลับ เมื่ออำแดงฟ้ารู้แล้ว รู้ฐานะแล้ว ก็จะขอทำตามประเพณีนะ ขอกลับไปคุยกับพี่ชายก่อน ตอนนี้เป็นพระเจ้ามังลอก แล้วจะยกขันหมากมาสู่ขออำแดงฟ้า อยากให้อำแดงฟ้ารอก่อนนะ แล้วมังระจะกลับมา อำแดงฟ้าจึงตบปากรับคำ เพราะเชื่อมั่นว่ามังระจะกลับมา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ระยะทาง เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยที่คนสองคนจะรักกัน เมื่อมังระกลับไปกับทหารแล้ว ชาวบ้านก็ได้รวมตัวกันโห่ไล่ มองว่าอำแดงฟ้าเนี่ยคือตัวซวย ทำให้ชาวบ้านน่ะล้มตายเป็นจำนวนมาก รวมตัวกันขับไล่อำแดงฟ้าให้ออกไปพ้นหมู่บ้าน อำแดงฟ้าก็ไม่รู้จะทำยังไง เมื่อเขาไล่เราก็ต้องไป ทหารที่ยังรักษาตัวอยู่กับอำแดงฟ้า ก็ช่วยกันเก็บข้าวของ พาอำแดงฟ้าออกไปนอกหมู่บ้าน แล้วก็ช่วยกันหาที่หาทาง ปลูกบ้านหลังเล็กๆให้หลังหนึ่ง พอที่จะอยู่อาศัยได้ ทหารพม่าเนี่ย เมื่อได้สร้างบ้านเสร็จแล้ว ก็ได้บอกกับอำแดงฟ้าว่า รออยู่ที่นี่แล้วกันนะ จะกลับไปทูลเจ้าฟ้ามเยดูเมนให้ทรงทราบ และให้พระองค์เสด็จมาหาอำแดงฟ้าที่นี่ด้วยพระองค์เองเลย อำแดงฟ้าเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจนะ ที่ได้มีรักครั้งนี้ ไม่ว่าจะให้รอนานแค่ไหน ก็จะรอ ส่วนเจ้าฟ้ามเยดูเมนเมื่อเสด็จกลับถึงพม่า ก็ได้กราบทูลกับพระเชษฐาพี่ชาย ที่ตอนนี้เป็นพระเจ้ามังลอกไปละ เจ้าฟ้ามเยดูเมนขอสมรสพระราชทาน จะกลับไปสู่ขออำแดงฟ้า เพราะ มีความรักให้นางอย่างใจจริง พระเจ้ามังรอกเมื่อรู้อย่างนั้นแล้ว ก็ได้บอกกับ เจ้าฟ้ามเยดูเมนว่า ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวจะจัดขบวนขันหมากไปสู่ขอมาให้ อยากให้เจ้าฟ้ามเยดูเมนวางใจ และอยู่ที่นี่รอ เจ้าฟ้ามเยดูเมนก็ เชื่อมั่นในตัวพี่ชาย ก็เลยอยู่รอโดยที่ไม่ได้คิดอะไร แท้จริงอ่ะมันมีเบื้องหลัง พระเจ้ามังรอก ไม่อยากให้พี่น้องของตัวเอง แต่งงานกับศัตรู มีความรักให้กับศัตรู ขบวนขันหมากที่ส่งไปแท้จริงเป็นกองทัพ ที่จะไล่ฆ่าไล่สังหารคนทั้งหมู่บ้าน รวมถึงอำแดงฟ้าด้วย เพราะไม่ต้องการให้น้องชายตัวเองไปคบอยู่กับศัตรู ตามคำเสี้ยมของอาภกามณี ที่บอกว่า อยู่กับศัตรู เป็นไส้ศึกก็ได้ ก่อกบฏก็ได้ สิ่งเหล่านี้ สาแก่ใจอาภกามณียิ่งนัก แต่เพราะดีใจจนออกนอกหน้า ทำให้มังราสิริ ล่วงรู้ถึงแผนการครั้งนี้ด้วย มังราสิริที่ จงรักภักดีต่อเจ้าฟ้ามเยดูเมน จึงได้นำความเข้ากราบทูล บอกว่า ขบวนขันหมากเนี้ย ไม่ได้ไปสู่ขอนะ เพียงเท่านี้เจ้าฟ้ามเยดูเมนก็เข้าใจ รีบจัดทัพออกไปช่วย แต่จะไปทันหรือเปล่า ทางฟากฝั่งของอำแดงฟ้า เมื่อทหารพม่าเนี่ยได้ลากลับไปแล้ว จึงได้เริ่มเก็บบ้านเก็บเศษไม้ ที่เหลือจากการปลูกบ้าน จนได้ไปเจอไม้กระดานแผ่นหนึ่ง จึงหยิบขึ้นมาขีดเขียน พร่ำพรรณนาถึงความรัก ที่มีให้กับ เจ้าฟ้ามเยดูเมน พลันคิดว่า วันไหนได้เจอกัน ก็จะเอากระดานแผ่นเนี้ย เขียนอะไรเอาไว้บ้าง ให้เจ้าฟ้ามเยดูเมนได้อ่าน ได้รู้ ถึงความรู้สึกที่มีอยู่ในใจ วันแล้ววันเล่าที่เฝ้ารอ ขบวนขันหมากก็ยังไม่มา ด้วยความเชื่อมั่นที่มี ทำให้อำแดงฟ้าเลือกที่จะรออยู่อย่างนั้น จนวันหนึ่งกองทัพพม่ามาถึง อำแดงฟ้าก็คิดว่าเป็นขบวนขันหมาก แต่แท้จริงแล้วอ่ะ เป็นกองทัพของพระเจ้ามังลอก เข้ามาสังหารคนในหมู่บ้านจนหมด เสียงโหยหวนอำแดงฟ้า ได้ยินมาแต่ไกล ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่พอทำได้นะ คือเอาไม้กระดานแผ่นนั้นน่ะ มากอดเอาไว้ รำพึงรำพันว่า มังระจะต้องมาช่วย จนได้เห็นเปลวไฟที่อยู่รอบๆบ้าน ไฟไหม้บ้านแล้วนะ ตอนเนี้ยจะหนีก็ไม่ทันแล้ว ถึงกระนั้นก็ยังเชื่อว่า มังระจะมา มังระจะมา เสียงร้องโหยหวนของอำแดงฟ้า มันก็ดังพร้อมๆกับเสียงหัวเราะของ จิ้งจอกเฒ่าอาแซวุนกี้ ใช่แล้ว อาแซวุนกี้นี่แหละ เป็นคนเผาบ้าน เขาหมายมั่นปั้นมือ อยากได้เจ้าฟ้ามเยดูเมนเป็นเขย ถ้า อำแดงฟ้ายังอยู่ ผู้ชายคนนี้จะเป็นลูกเขยได้ยังไง กว่าเจ้าฟ้ามเยดูเมนจะมาถึง ไฟก็ได้มอดหมดแล้ว เจ้าฟ้ามเยดูเมนเข้าไปดูในกองเพลิง กองไฟ กองเถ้าถ่าน ได้พบกับร่างใครคนหนึ่ง ที่กอดไม้กระดานเอาไว้ เจ้าฟ้ามเยดูเมนได้แกะกระดานแผ่นนั้นออกมา อ่านบทความที่เขียนเอาไว้ บนไม้กระดานแผ่นนั้น จึงได้รู้ว่าร่างที่เห็นอยู่ คือร่างของอำแดงฟ้า จิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์ ที่มีนามว่าอาแซวุนกี้ ก็ได้แต่งเรื่องเอาไว้ ชาวบ้านที่หนีรอดจากการถูกไล่ฆ่าของกองทัพ พระเจ้ามังรอก ได้ลอบเผาบ้าน สังหารอำแดงฟ้า เพราะโกรธที่อำแดงฟ้าเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวบ้านต้องตาย เจ้าฟ้ามเยดูเมนโกรธถึงที่สุด โกรธพระเจ้ามังลอก ที่หลอกว่าจะยกขันหมากมา แต่กลายเป็นกองทัพ โกรธชาวบ้านที่สังหารอำแดงฟ้า อยากล้างแค้นนะ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ขึ้นชื่อว่าจิ้งจอกเฒ่า มีวิธีการอยู่แล้ว ใช่ไหม อาแซวุนกี้จึงได้กราบทูลว่า มีแน่นอน ตอนนี้ขอเชิญเสด็จกลับพม่าก่อน เดี๋ยวจะวางแผนให้ ปลายปีพ.ศ. สองพันสามร้อยห้า ด้วยคำยุยงของจิ้งจอกเฒ่าอาแซวุนกี้ พระเจ้ามังรอกจึงได้จัดทัพ ให้อาภกามณีและมังระสิริ ขึ้นไปบุกตีล้านช้างล้านนา ถ้าได้ล้านเชือกด้วยก็จะดีมาก เป็นการปราบพวกแข็งเมือง และยังใช้เป็นโล่ป้องกัน กองทัพจากจีนได้อีกด้วย พระเจ้ามังลอกเชื่อดังนั้น จึงได้จัดทัพอย่างที่ว่า ในระหว่างที่กำลังต่อสู้อยู่นั้น อาแซวุนกี้ก็ได้กราบทูลว่า ถ้าอยากชนะต้องไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรให้ชนะศึก เหมือนที่พระเจ้าอลองพญาเคยทำ ขอเชิญเสด็จไปยังหงสาวดีเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำพูดประโยคนี้ทำให้พระเจ้ามังรอกคิดถึงตัวเองในสมัยที่ยังเป็นเด็ก พระเจ้าอลองพญาก็เคยพาไปทำเช่นนี้เหมือนกัน พระเจ้ามังลอกจึงได้เดินทางไปยังหงสาวดี และสิ้นพระชนโดยไม่ทราบสาเหตุ จากนั้นจิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์อาแซวันกี้ จึงได้อัญเชิญเจ้าฟ้ามเยดูเมนปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ ทรงมีพระนามว่าพระเจ้าชินพยูชิน ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันสามร้อยหก จนมาถึงต้นปี พศสองพันสามร้อยเจ็ด พระเจ้าชินพยูชิน หรือที่พวกเรารู้จักกันในนามว่า พระเจ้ามังระ ยกทัพทำศึกกับกรุงศรี สงครามครั้งนี้อยู่ได้นานสามปี ตั้งแต่ปี พศสองพันสามร้อยเจ็ด จวบจนปีที่กรุงศรีเสียกรุงในปี พศสองพันสามร้อยสิบ เป็นอันสิ้นสุดการล้างแค้น และสนองเจตจำนงของพระเจ้าอลองพญาด้วยที่หมายมั่นจะยึดกรุงศรีให้ได้ พระองค์ทรงครองราชย์สืบเนื่องมา จนถึงปี พศสองพันสามร้อยสิบเก้า ทรงประชวรและเสด็จสวรรคต นับอายุครองราชย์ตั้งแต่ปี พศสองพันสามร้อยเจ็ด จนถึงปี พศสองพันสามร้อยสิบเก้า สิริราชสมบัติ สิบสอง ปี ไม้กระดานแผ่นนั้นก็ได้ถือเป็นทรัพย์ส่วนพระองค์ บทความที่อยู่บนไม้กระดานนั้นเมื่อมีผู้พบเห็น ต่างก็ชื่นชมคัดลอก ส่งต่อกันมา จนถึงยุคปัจจุบัน นายกวีสัตโกวิท ศิลปินแห่งชาติ ก็ได้เห็นบทความนี้เช่นกัน จึงได้นำบทความนั้นปรับเปลี่ยนภาษาให้เข้ากับยุคสมัย ใส่ท่วงทำนองลงไป กลายมาเป็นเพลงรักข้ามขอบฟ้าที่เราได้ฟังกัน ตำนานเพลงจบแล้ว ขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะ บิดเบือนประวัติศาสตร์ไปบ้าง ก็เพื่อให้เข้ากับเนื้อเพลง ไม่สามารถใช้อ้างอิงที่ไหนได้เลยนะ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณจริงๆ ไปละ